สวัสดีจ้าพี่น้องเดี๋ยวแค่คิดรวมก็ได้
เขาคิดร่วมบอก
เอามาเพิ่มในเพราะว่ามันสิบ่พอ
เอาเขาเสียนมีเอามาจ่ายก่อน
หาข้าวกินเช้าพี่น้อง ให้นันอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
เอ๊ะไอ้มา
หาก่อนเอ้ยหาก่อนเอ้ย
ฮะ ใครมาใครตอบก็รักกัน
ว่าสิกินผัดกะเพราปลาหมึกแต่ว่าคือบ่เห็น
ก็เรียกเตือน
เอากุ้งก็ได้
เย็นเนาะ
ว่าสิซื้ออันนั้นเพิ่นก็คือซื้อแบบแกงอันนี้ไปหลายแล้ว เอา ตัวที่วางอยู่อันนั้นเด้ซั่นน่ะ
มันคนละสีไงซื้อไปผิดอันไง
เอาบ่ นี่พี่น้อง ซื้อข้าว
อยู่กับพระเอก
ผู้เดียว 300
พระเอกพระเอก กัน
นี่ครับ
ฝากดวงใจ
เรามาถึงแค่เหรอ
เราไม่ได้อีก
ฝากเอาไว้หยิบข้ามตะวัน
ต้องขึ้นน้ำนองมันจะมวน
ก็ไม่ได้เกิด
มันเกินมาจากไหนก่อน
นี่
เพลงนี้เป็นเพลงนี้ต้องขึ้นแหละ
ยังจำได้ไหม
มันมวน
เวฟจ้า
ยังจำได้ไหมว่าหัวใครเพนนแบบนี
เมื่อคืนเอิน้หาน้องเสียงไม่ได้เกินนะ
แต่อันนี้คิดหรือยังเนี่ย ข้าวเธอเนี่ย
เออลองไปมาหนึ่งคืนนี้ตาย ไปฟังไป
เนี่ย
เสียง
อวยเจ้าของละหนึ่ง
เสียง
เสียงออกเสียงของเนี่ยเวลาเขาอยู่ข้างหลัง แบบ
ดอกกระเจียวเดี๋ยวคนเสียงหลายจ้ะ
อันนั้นเนี่ย
ผู้อื่นลองคอยแต่ผู้นี้ลอง
เธออยู่บ้านหลังโตอยู่ข้าง
มันดังบ่
เสียงแบบ
ลองมาคือผู้ใด
อดีตฮักมักสาวคู่บ่
เสียงเต็มบ่
พลังเสียงหลายมาก
คุณครูเพิ่นบอกดีว่าให้เราลองเก็บเสียง
ฝากหน่อย
เนี่ย
เอา เดี๋ยวเขาไปเอาน้ำเปล่า
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
เจอกันตอนเย็น
โอเค
ไปนอนที่งานใช่ไหม
เขาไปเอาน้ำเปล่าให้
ได้ เดี๋ยววันนี้ไปแต่งหน้าด้วยนะ
เออมัน โอเคต้องมาแต่เวนนะ
แต่เวนนะ อะไรอะไรคือแต่เวน
มาแต่วินที่สอนแต่งหน้า
อ๋อโอเคเอากินยี่บกล้วยมานี่
บัว
150 บาท ออเมมเบอร์
น้ำเนิ่มเด้อ จริงเหรอ ไอ้แค่เรามาตัดคลิปวะ
จ้า แล้วแบบเอาเป็นช็อตอีกวะบุ๊
ก็เป็นช็อตอีกวะ
เอาอีกบ่พี่
เออ
เอาคลิปเป็นช็อตอยู่บ่พี่ เอา
นะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับหมายเลขท่านเรียก
คลิปถ่ายไปแล้วอัน99คลิปแต่ว่าลงได้คลิปเดียวนี่นะ
เอา โอ้
โอ้ไปเยี่ยวทาง
เอาทำไมไม่เอาคิตตันน่ะ
ไม่มี
เอาอันอื่นก็ได้ที่มันไม่ใช่เพียวไลท์มานี่เอามาเขาจะไปเปลี่ยนเอาไม่กินเพียวไลท์
ทำไมอ่ะ
มันไม่เอาแซ่บ
ไม่เสีย
ไม่แซ่บ
ไปเซ็ตหน้าแล้วพี่น้อง อันนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวเอาสำหรับพี่น้องเดี๋ยวเรามาต่อกันตอนกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องมาแล้วมาแล้ว พากันกินข้าวเช้าได้บ่เนี่ย
เอาอะไรสั่งกันเนี่ย
เอาก็รถไอ้ซ่าเขาก็ไปซื้อ
หนู โอ้กินปลา
ว่ากินข้าวบ่ รถ กลับบ้านบ่ กลับบ้านบ่ ฮะ โอเคเดินทางปลอดภัย จ้า มื้อวานนี่พี่น้อง ข้าวมันไก่กับผัดกะเพราเนาะสองอย่างนี่
อะไร
นี่
นี่กินหลายด้วยกันกินหลายๆส่วนกินหลายๆ
จะลดอาหารไหม
แซ่บบ่
กินหลายแล้วก็นอน
นางเอก
เอาแม่
หลาย
นางเอกนางเอกพอ
ข้าว
อุ้ยนางเอกเนี่ย
แล้วใช่ไหมเอาเดี๋ยวคนนี้ขับรถเอาโมเมน เรื่องไหน นางเอกนางเอก
เอาไว้ <laughs> คือว่าสัตว์
ก็เป็นคนว้อยตัวเอ่ย
เอาเออ
<laughs>
เดี๋ยว
มื้อนี้ ซื้องบเบิดเกือบ300ผู้เดียวเบิ่งพี่น้อง
ไม่ หมดเพราะอันนี้นี่
อะไรอ๋อหมดที่เขียนตาด้วยแต่ว่ากินหลายอีหลีเพิ่นกินแต่
หอม
มากมากมากเนี่ยเกียงตาย
ข้าว แกงใต้บ่
ได้อีเซอร์เหรอคะ
กินยัง
อันนี้เขาเรียกอะไร
ผัดกะเพราปลา
ทำบ่
เนี่ยอร่อยอร่อย
ผัดชาหรือเปล่า
นี่อันนี้เนี่ยอร่อยอร่อย
นี่เอาพอให้เพิ่นกินจั่งซี้ก็แล้ว ข้าวเจ้ากับไข่หน่วยเดียว
เอาซอสในโหลด
คนไทยต้องกินเป็น
ไอ้คูเปอร์คูเปอร์ไอ้เหรอ
มานี่
คูเปอร์คะ
มันหมูจับว่าแม่งเรื่องมาเป็น
เอาไหมไม่บอกให้รอเหรอ
แกะให้หน่อยแกะให้น้ำนี่
คูเปอร์ไม่ไป
พูนพอนางอยู่พูน
พ่อไปของน้ำพ่อไปซื้อกาแฟให้
เออบ่ไปไสดอก
ว้าว
ก็สิถ่ายหน้ารถน่ะแล้วมันรู้จักความ
แกงเขียวหวานก็ดี มาเสีย
แกงใส่แกงใส่กัน
นี่แซ่บที่สุดแล้วนี่มากมาก
แหนสมเท้าใจของที่เป็นเสีย
ต้มข่าไก่กับพะแนงแกงเขียวหวาน
อีกอย่างหนึ่งน้องมานักมากจากร้อนจากกันเกียงน้องไม่ก็ได้
รักแล้วค่ะ มาที่สุดแล้วกัน
ฝากหน่อยแป๊บหนึ่งอย่างนี้เลย เดี๋ยวเขาถ่ายมาเมื่อกี้เท่าไหร่วะ3 นาที
ตัวนอน
ไม่เป็นไร เออที่ ว่าสิไปเอาขาตั้งกล้องกะยาดอกไว้พอกระเทิน
แซ่บพอ กินมาถึงหัวได้
มาพี่น้องข้าวเช้านำกัน
ไม่แก่ไปเอาตอนกับเพื่อนมาอีกเนี่ย เพื่อน ไม่ชอบครับ
พี่ขอช้อนอีกหน่อย
นะเอาออกห้องโตแล้วเนี่ย แอบไหม
ครับ
เอา
จะหาอยู่เมื่อกี้นี้พี่ไปอันนั้นอเมซอน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ไปซื้อหรอกกินไม่หมดเสียดายตังค์
เวลากินมันวะเวลากินกาแฟมันวะ
อ่า
ซื้อไปกินได้ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงทิ้ง
เอ้ยมากินกาแฟกาแฟห่อน แต่มาซื้อเลยนะแต่ว่าคนกลับ
อืม จังสันก็ได้อยู่แต่ว่าคันแบบ มันเป็นเย็นจังซี่เฮาเป็นปั้นน่ะเฮากินบ่เบิด
ใช่ใช่
กินได้ครึ่งแก้วกัน
คือไอ้ได้เวลาอันนี้คือกันเดชาน้องแพงลงนะ
เหลือ
เติงหนึ่งสิ
แม่นอีกครึ่งเอาทิ้ง
เหลือ
จริงๆว่าตีว่าอันนี้ได้เพราะเอาแต่เข่าไอ้นี่ หาของกล้องมันไม่เย็นไปซื้อมาจะใส่ละ
<coughs> อะไร
แล้วกินโปรตีนอย่างเช้าเลยนะอยากขายกินแต่โปรตีน
ข้าวเปล่าน่ะเหรอ
นั่นมา อกไก่อ๋อ นี่ประโยชน์ไก่
กินแล้วอกใหญ่
ไม่ใช่มันเพิ่มโปรตีนไง
กินแล้วอกใหญ่อีหลีพี่น้อง เพราะว่าไอ้ ตอนแคทเฮ็ดงานญี่ปุ่น เอื้อยขายอาหารตามสั่งเนาะไปกินแต่อกไก่อกไก่ ออกเบิดนำอัน หน้าเอิก บ่ได้ไปบ่ได้ว่าแบบนมหรืออิหยังเนี่ยเป็นหน้าเอิกเลยเนาะ
มันเพิ่มกล้ามเนื้อ
เออ เอาสั่นละพี่น้องก็สั่นคลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าเดี๋ยวพากันกินข้าวก่อนเพิ่มพลังก่อนเดินทาง
เอาบอกก่อน